มาพี่น้องให้ดู ให้ดูปลา ปลาที่เลี้ยงในอ่างนะครับ ปลา ปลาสีทองเขาเรียกปลาอะไรนะ ปลาช็อกเกอร์สีทองครับเนี่ย ไอตัวเล็กๆนี่ไม่ใช่ปลาช็อกเกอร์นะจะเป็นปลาหางนกยูง เนี่ยปลาช็อกเกอร์สีทองครับอยู่ข้างในเนี่ยอยู่ใต้น้ำเนี่ยอยู่ในน้ำมันจะไม่ค่อยชัดนะครับตัวใหญ่ครับ อืมเนี่ยมีสองตัวครับนี่นี่มันมัน มันขึ้นมาเนี่ย มีสองตัว เนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยนะครับปลาสีทอง ค่อนข้างจะ เป็น ไปไหนแล้ว นาตัวนาเฮยจ้ะ ไปใส่แล้ว นี่ปลาสีทอง นี่เห็นไหมปากมันครับพี่น้อง จุ๊บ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 น่ารักดีครับ นี่ สีทอง นี่เลี้ยงไว้ในอ่างกับ อ่างประมาณเม็ดหนึ่งครับ แล้วก็จะเป็นปลาหางนกยูงปลาเล็กๆครับ จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับมันกลายพันธุ์เป็นสี สีทองสีเงินสีขาวบ้างครับ อันนี้จะเป็นปลาที่เลี้ยง ผสม รวมกันอยู่ในอ่างเดียวกันครับ มีดอกบัวด้วยอ่ะ ครับคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ